น้ำแรงอยู่นะครับสำหรับปั๊มบาดาลไฟฟ้าตะกร้านี้เยี่ยมมากเลยครับผม คุณแม่สาครชอบมากเลยเพราะว่าน้ำเขาแรงมากแบบนี้เลยครับ นี่ของผมเป็นขนาด หนึ่งจุดห้า แรงครับบ่อลึก สี่สิบแปด เมตรนะ ก็ใช้สเปคที่ หนึ่งจุดห้า แรง เยี่ยมมากเลยครับผม ใช้งานที่ดีนำมาบอกต่อกันนะครับสำหรับปั๊มบาดาลตะกร้านี้ไฟฟ้านะครับผมที่ผมซื้อมาจะมีสายไฟให้นะครับ แล้วก็มีส่วนของอุปกรณ์นะครับ หม้อควบคุมนะครับผมกล่องควบคุมไฟฟ้าหนึ่งหม้อไปดูกันใกล้ๆนะครับ นี่อันนี้คือเป็นกล่องควบคุมนะ เอ็น เค เอส กล่องควบคุมนี่ สามสายสายไฟที่ผมแนะนำจะเป็นแบบ สามสิบ เมตรที่เขาให้มาในตะกร้านะ เลือกดูที่เป็นตะกร้า สามสิบ เมตร เลือกกันมาได้นะครับผมกดซื้อกดสั่งกันได้ที่ตะกร้าในคลิปได้เลยครับสำหรับปั๊มบาดาลไฟฟ้าครับผมปั๊มบาดาลที่คุณแม่สาครเกษตรกรแนะนำกันเลยครับผมใช้ดีขายดีนำมาบอกต่อกันนะครับนี่เอาใส่น้ำสวนอะไรประมาณนี้เลยโอเคมากเลยครับผมเยี่ยมเลยครับ